ไม่ว่าจะไถหน้า feed ไปทางไหนก็เจอแต่ข้าวมันไก่เนาะช่วงนี้เป็นช่วงข้าวมันไก่
เนี้ย
fever หรือเปล่าแต่ละคลิปนี่คือน่ากินมากวันนี้พาคุณชายมาชิมข้าวมันไก่ที่เขาเคลมกันว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทย
แล้ว วัน
โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ จะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะข้าวมันไก่ที่ว่านี่คือข้าวมันไก่มณเฑียรนะจะอยู่ในห้องอาหารที่โรงแรมเขาเลยบอกว่าที่เนี่ยใครอยากกินข้าวมันไก่ที่แบบติด
ค่ะ ค่ะ เขา
glam สักหน่อยนึงนะต้องมาที่นี่นอกจากข้าวมันไก่เขาจะอร่อยแล้วเนี่ยที่ถ่ายรูปเขายังเยอะมากทุกคนค่ะแล้วนี่คือหน้าตาเจ้าข้าวมันไก่ติด
เพราะ ค่ะ
glam ของเรา เขาจะเสิร์ฟมาให้ทั้งเซตเลยค่ะมีน้ำจิ้มมาให้ทั้งหมด
ค่ะ
4 รสด้วยกันนะคะ เครื่องเคียงจะเป็นผักแล้วก็น้ำซุปและข้าวที่ตักใส่ถ้วยมาให้แบบพูนๆแบบนี้เลยจ้ะ
และ
และข้าวเขานี่คือนุ่มมากทุกคนค่ะหุงได้แบบหอมมาก ไก่ของเขาในเซตจะเป็นชิ้นอวบๆแบบนี้เลย
มาก
มันนุ่มมากทุกคน เซตข้าวมันไก่นี่ราคา 360 บาทจ้ะ ราคานี่คืออยู่บนฟ้าเลยจ้ะนานๆกินทีเด้อราคาเนี้ยก็อร่อยสมคำล่ำลือที่เขาบอกมาจริง
นั่น
ๆ นะคะ ทานข้าวมันไก่เสร็จแล้วทุกคนอย่าลืมมาถ่ายรูปด้านล่างนะ เป็นห้องอาหารที่แบบสร้างมาไว้เพื่อถ่ายรูปจริงๆ
เป็น
หลุดเข้ามานี่เหมือนอยู่ในงานเต้นรำอะไรสักอย่างหนึ่ง location ดีมากทุกคน
โล
ด้านล่างห้องอาหารเขาจะมีบาร์ด้วยนะทุกคนค่ะ เปิดช่วงประมาณ5โมงที่มาทานข้าวมันไก่แล้วอยากมานั่งชิลๆชมพระอาทิตย์ตกดินนะ
ใคร
ที่นี่วิวสวยมาก เทียนลงมาเก็บภาพไว้ทันพอดีเลยค่ะ สวยเนาะ ส่วนคลิปหน้า Tian Review อะไรฝากกดติดตามด้วยนะคะ